พี่น้องจ๋า ป๊าด ต้นใหญ่คัก เอ็นยืด พี่นะ คาศอกเลยพี่นะ เก็บ เก็บ สิไปใส่แกง แทนยานาง ใส่แกงหน่อไม้ เนี่ย ใส่แกงหน่อไม้แทนยานางเนี่ย คักเลยพี่น้องเอ้ย พี่ งามคัก คาศอกแท้ๆ กว่า เนี่ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย เนี่ย คักเลย โชคจังมาเจอมื้อเนี้ย นี่ ยอดก็ได้เฮีย ดึงเอา แม่น้อยบ่ได้เอามีดมา นี่กอแถมกอน้อย นี่กอน้อยอีกกอหนึ่ง ถอนเลย เนี่ย ลูกก็มีเฮีย ลูกเขาเอาไว้ก่อน ต้นน้อยนะ เอาไว้ก่อน ต้นใหญ่ ปีหน้าได้มาเอาอีกไหม ต้นนี้ ต้นนี้เอา ต้นนี้ก็เอา นี่จ้ะ ไหนคัก นี่เอาเบิดกอนี่นะ อันอ่อน อันอ่อนนี่ก็ ดอกอ่อนกับใบอ่อนนี่จะไปใส่ซอยใส่แกงเลย ส่วนใบแก่นี่เอาไว้ยอง ยองแทนน้ำยานาง ติด เนี่ย โอ้โห งามเลยเนาะ เอ็นยืด เส้นเอ็น ดึงเอาเส้นเอ็นเขายืด <laughs> บ้านแม่น้อยก็มี ทางไทยก็มี แต่เกิดแต่บ่งามปานนี้ ยาสมุนไพรเนาะ นี่ ใบอ่อนนี่ก็จะไปซอยแกงเลย ซอยใส่แกง ใบแก่นี่ก็ยอง แม่น้อยสั่งยานางร้านหั้นแล้วบ่ได้มา มีแต่เป็นกระป๋องแล้วก็เลยแม่น้อยก็เลยบ่ใคร่ บ่มัก นี่แหละสิไปยอง ยองแกงใส่หน่อไม้มื้อแลง เนี่ย งามคักพี่น้อง คาศอกเลย นี่เด็ดอกอ่อนนี่ก็เอาเนาะ นี่ต้นน้อยเขา ต้นน้อยจงไว้ก่อน บนริมสนามหญ้า คนที่ จุดชมวิวจุดหันเพิ่นนะ งามคัก อันนี้มีอีกบ่ โอ้มีแม่น้อยเห็นบักเสี้ยนดีเลยบ่เอิ้นบ่แม่น บ่แม่นบักเสี้ยนหรอกเนาะ คูเหมือน นี่ โอ้โหได้เป็นหอบเลยพี่น้องเนี่ย ได้เป็นหอบเลย จ้ะ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งส่งโกกับ ตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อย จ้า หาลม หาลมก็มีเด้อมีอีหยังมีหยังอีกบ่ ริมทะเล ไปไม่ด้วย น้ำสัตว์ มื้อนี้ ฝนตก ลมแห้งมื้อนี้ นี่นะวันนี้ก็เอาไป นั่นนะ มีหยังบ่มีหยังให้เก็บบ่ ดู มีหอยแมงภู่บ่ ซอกหินเนี่ยมีบ่ บ่เห็นเนาะ โอ้น้ำกำลังขึ้นพี่น้อง น้ำกำลังขึ้น หอย ฝนตกได้เดี๋ยวมื้อเช้าเนี่ย น้ำพงพุ่นน่ะ โอ้ดอกไม้พี่น้อง เนี่ย มาเจอดอกไม้ ข้างก้อนหินนะ ลืมหิน มีหยังบ่ ถ้าเจอขวดแม่น้อยก็สิเอา เจอขวดเจอกระป๋อง ไม่มีอะไรเลย นี่ข้างฮ่มไม้นี่บ่มีติกระป๋อง บ่สุกวันนี้ นี่ได้ นี่ได้เนาะ ได้ป๋องหนึ่งก็ 2 โครนละ 2 โครนเท่ากับ 6 บาท 7 บาทละ จ้า แม่น้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนเลยค่ะ ขอบคุณทุกการกำลังใจด้วยค่ะ แม่น้อยนอร์เวย์จ้า สวัสดีจ้า